จ้ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุแม่เย็นนะครับ ที่ปาย ดูบรรยากาศนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่สามารถจะมองเห็นวิว 360 องศาของเมืองปายได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับ เป็นบันไดค่อนข้างจะสูงทีเดียว
ไหวไหม
ไม่ไหว
ชมวิวเมืองปายกัน วิวสวยๆตอนเย็น
มาปายแล้วต้องไม่พลาดนะครับ มาไหว้สักการะที่วัด โอ้โห ไม่รู้กี่ขั้นนะครับ แต่ว่า ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นะครับดู
ออกกำลังกาย ชมวิว
คุณแม่คุณน้าแล้วก็ลูกสาวเดินขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดินไปถึงแล้ว ยังไง
ของเราครึ่งทางเรายังหอบเลย
ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายก็ได้ โอ้โห ดูจากข้างล่างเลยครับ มีแค่เดินมาแค่ชุดหนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงนะ อันนี้แค่ ชุดหนึ่งก่อนนะ <laughs> เป็นไง
โอ้
ไปต่อเลย ถึงแล้วล่ะ มีองค์พระอยู่ข้างบนนะครับ องค์พระพุทธรูป
มีพระขาว
สีขาว
ใช่พระสิงห์หรือเปล่า พระสิงห์หรือเปล่า
เดินต่อเลยครับ สังเกตลมหายใจของคนถ่ายแล้ว เหนื่อยไม่เหนื่อยดูกันเอา โอ้โห
พักแป๊บ โอ้ยเห็นวิวแล้ว
อันนี้ชุดที่สอง โอ้โห เห็นวิวยัง
โอ้ยภูเขาสวย
เห็นวิวยังโหสวยเนาะ ดูดิ
ภูเขาสวย
สวยมากๆเลย โอ้โห นี่เราเดินมา ยังไม่ถึงนะครับเนี่ยยังต้องเดินอีกไป
หัวใจเต้นตุบๆ
ยังไม่ถึงนะ ตอนนี้ต้องเป็นทางลาดนะครับ เดิน เป็นทางลาดแล้ว โอ้โห วิวสวยจังเลยอ่ะ นี่แหละครับ ข้างบน จะเห็นองค์พระโหนี่อีกชุดหนึ่ง ต้องเดินขึ้นอีกชุดหนึ่งนะ
ทำไมเดินขึ้นกันเร็วจัง ถึงกันแล้วเหรอ
เราไปดู
ไม่ได้นับขั้นนะเนี่ย กี่ขั้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปถามข้างล่างแล้ว <laughs> นี่ลูกสาวถึงก่อนแล้ว นี่ครับเป็นวิวเห็นไหม จะเห็นเมืองปายทั้งเมืองเลย อ่ะเร็วถึงละ
น้ำไม่ไหว
รู้แต่ว่าเหนื่อย โอ้ สภาพของคนเดินมาถึงก่อน เป็นไงครับ เอาแล้วใส่หน้ากากแล้วไม่เปิดสิครับ ไม่มีคนไม่มีคนเปิดได้
หอบ
อ่ะเดี๋ยวถึงละเดี๋ยวเดินไปหน่อย ดูสภาพ ดูสภาพ